สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมจะ cast เกมอ่า Poppy Playtime fangame ครับผมนะ ชื่อเกมว่าอะไร Happy Birthday to อะไรสักอย่างป่ะเออ ชื่อเกมก็ไม่บอกผมนะ นี่ผมไม่ได้เข้าเมนูหรืออะไรนะ นี่ผมเปิดเกมมาแม่งเข้าหน้านี้แล้วกูก็โดนฆ่าแล้วผมนะ คือไม่กะจะให้เวลาตัวแนะนำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เสียง Poppy แล้วเออ เนี่ยคือเข้าเกมมามันก็อยู่หน้านี้ผมนะ ไม่มีเมนูไม่มีอะไร มาอยู่ตรงนี้แล้วก็โดนตบ ตอนที่ตัวแนะนำตัวอยู่เนี่ย <laughs> เป็นแฟนเกมที่โหดมากครับผมนะเออ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นแฟนเกม Poppy Playtime ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแฟนเกม มันมีแฟนเกมอันอื่นด้วยเหรอ มีใครทำแฟนเกมอีกไหมแทบไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ เอออะไรแบบนั้นนะผมนะ วันนี้ก็เลยว่าจะมาลองดูกันว่าแฟนเกม Poppy Playtime เป็นยังไง แต่เราก็ควรจะสู้กับตัวสีฟ้าเนี่ยผมนะ ไม่รู้ Poppy จะมาปะอืม โอเค เริ่มมาแล้วก็มาอยู่หน้าประตูเขียนว่าทางออกครับผมนะ ก็ออกเลยสิอยู่ทำไมแต่ออกไม่ได้ครับผมนะ เออ นี่ give a hug to all friend don't อะไร don't hug to all friend ขีดค่าไว้แล้วเขียน don't เออมันจะอะไร มันมันอะไรมันกระตุกอะไร <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจ เราลืมตาเลย มันมีระบบลืมตาแบบ เอส ซี พี ไงไม่แน่ใจ เมื่อกี้ทำไมมันแวบหายไป อ่าไม่แวบแล้วครับมันโอ้กด E เพื่อหยิบโอเค อ๋อ แล้วก็มาวางปะเออ หูนี่คืออะไร ก็ใจเย็นๆสิ <laughs> แต่ jump scare นี่ไม่มีอะไรเลยผมนะ ก็นี่เป็นแฟนเกมแบบ demo ด้วยมั้ง เออ ก็เลย jump scare มีอะไรให้ผมนะ มันก็กระโดดมาหวดดื้อๆอย่างเงี้ยนะ เอางั้นนะโอเค แล้วก็มันจะต่างจากจะว่าไปพวกตุ๊กตาไม้ขยับได้ป้าดอะไรดูสยอง มันจะต่างจาก Poppy Playtime ตรงที่เราไม่มีมือมาสู้แม่งครับผมนะ เรามีตัวเปล่าๆหัวใจ <laughs> เออ เราต้องทำอะไรก็น่าจะต้องหาข้อความให้ครบ What the fuck is this shit ทำไมมีพื้นที่ไสยศาสตร์อยู่แถวนี้ โอ้ what the fuck อุ้ย ไอ้หาย <laughs> อันนี้คือมันเจอหน้าเราด้วยไง เวลามันแวบทีเมื่อกี้ น่าเป็นตอนที่ไอตัวสีฟ้ามันเห็นเราอะไรแบบนี้ประเด็นเดา เออ แต่ผมก็วิ่งหนีได้ทันอยู่ มันไม่วิ่งเร็วขนาดนั้นละมั้ง มาดีโห เดี๋ยวเจอจุกรอบโต๊ะเอาเฮ้ย มาเดี๋ยวโห อะไรอ่ะ <laughs> ไปแล้วอะไรของมัน ตาถั่วจริง <laughs> ต้องทำอะไร ต้องเอามาวางตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือไม่ใช่ หรือแค่เก็บครบสี่อันก็ผ่านเลย เออ คือเกมนี้ไม่อธิบายเลยผมนะ เข้ามาเข้าเกมดื้อๆแบบนี้เลยผมนะ ต้องทำอะไรยังไงก็ไม่บอกครับผมนะ แต่ดูแล้วเนี่ยต้องเก็บไอ้กระดาษข้อความตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ครบสี่อันไทยเดา แล้วก็จะมาหาต่อผมนะ เอ่อ วัด เอ้มันกระป๋องอะไร ยีสยอง โอ้มาอะไรตัวฟ้า ไม่ได้วิ่งเร็วอย่างนั้นนะ จุกก็ได้ ไปแล้ว เอางง เอาหาไม่เจอ ยืนแกว่งอย่างนั้นแหละอืมแกว่งแกว่งไปก็แกว่งมา พลิ้วเหลือเกิน จะไปก็ไปจะเก็บตัวสอนเนี่ยหืมอะไรโอ้ นึกว่ามีคำพูดอะไรหยิบมาอุ้ยตกใจฮะอุ้ยกูตกใจ <laughs> ฟังฟังอุ้ยอุ้ยสะดุ้งเก็บปุ๊บเนี่ยเวลาตอนเก็บปุ๊บมันจะมีเสียงขึ้นมาแล้วแม่งก็จะโผล่มาอยู่ข้างๆเราไอ้ห่าเอ้ยสะดุ้งทุกครั้งเลย ไม่เกี่ยวเหรอเมื่อกี้เก็บปุ๊บแม่งมาอยู่ข้างหน้าตูไม่มีฉาก jump scare กูยังสะดุ้งเลยใช่ไหม เออ เนี่ย เก็บปุ๊บได้ยินเสียงแม่งเนี่ยมาเนี่ยอืมเนี่ยเก็บปุ๊บแล้วแม่งจะมาผมนะนะผมต้องอืมเก็บนี่ต่อ เนี่ยพอได้ยินเสียงมันก็จะโผล่มาอย่างไวเลยเชล สะดุ้งจริงเมื่อกี้แม่งขนาดไม่มี jump scare <laughs> อะไร เฮ้ย เจ้าเหรอนี่ถ้าเกิดตัวตูมีมือตูไม่กลัวหรอกเอามือตบหน้า แต่เกมนี้ไม่ให้มือ โอ้นี่ไงตัวสอน โอ้นี่ใครอ่ะเพิ่งจะเห็นโอ้โหมึงวิ่งมาเว้ยโอ้มึงวิ่งมาเว้ยกูตอนแรกมึงเดินไม่อยู่มึงวิ่งวะไม่อยู่มึงก็วิ่ง what the fuck what the fuck แม่งเดินมาตลอดอยู่แม่งก็วิ่งสี่คูณร้อยอะไรวะยูเซนโบมาเลยชิบหาย เออ กำลังงงเลยว่านี่เออคืออะไร ตุ๊กตาไม้เด็กผู้หญิงเหรอ เออตัวอื่นเป็นตุ๊กตาไม้แบบไม่มีรูปร่างผมนะแต่นี่คือตุ๊กตาไม้เด็กผู้หญิงอะไรแบบนี้ นั่งหลับอยู่ เนี่ยรู้สึกว่ายิ่งเก็บมันก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆไปได้เดาเออตอนแรกมันก็เดินนะสักพักแม่งวิ่งสี่คูณร้อยสะดุ้งเฮือกเลยใช่ไหม และทุกครั้งที่เก็บแม่งก็จะรู้ว่าผมอยู่ไหนผมนะแบบนี้ ห้องนี้เขาได้แบบประตูเขาไม่ได้ <laughs> เกลียดเสียงมากตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ห้องน้ำนี่เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ไอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยใครแม่งมาทำไสยเวทอะไรในเกม Poppy Playtime <laughs> เออแล้วก็คนตุ๊กตาไม้ปวดหัวสายไปสายมานี่จะสื่ออะไรผมนะเกมนี้ไม่แน่ใจชื่อเกมว่า Happy Birthday วันเกิดใครไง วันเกิดใครไม่รู้แต่ตายกันหมด ตายกันหมดงานดูท่า ก็เป็นอะไรที่สยองดีนะและภาพค่อนข้างสวยนะเป็นแฟนเกมที่ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับเกม Poppy Playtime ก็อย่างผมบอกไปผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีแฟนเกมอื่นด้วยหรือเปล่าผมเพิ่งจะเคยเล่นเนี่ยครั้งแรกไม่มีแฟนเกมของเขาด้วยเหรอ <laughs> เออแต่นี่ก็มีแล้วอ้าวจะว่าไปแล้วอันสุดท้ายต้องเก็บตัวไหนนะลืม เดี๋ยวไปมางั้นเอานี่ไงโอเค เรียบร้อย อุ้ยไอ้ห่าเก็บครบแล้วแม่งวิ่งมาตบเลยเหรอ ไม่แน่ใจมันต้องเก็บสี่อันหรือเปล่า แต่คือเก็บสี่อันปุ๊บคือแม่งวิ่งสี่คูณร้อยมาอย่างไวเลยผมเนี่ย แล้วเก็บครบแล้วต้องทำอะไรอะ ไม่เก็บสี่อันต้องทำอะไรตอนที่แม่งวิ่งมาต้องวิ่งออกนอกประตูให้เดาเออแม้มันมีสี่อันตรงนั้น พอเก็บครบก็วิ่งออกนอกประตูให้เดา ไปละบายอืมแม่งเดินตัดด้วย มาทางนั้นก็อย่างนี้เลยผมนะวิ่งมาเก็บนี่ แล้วก็วิ่งมาเก็บนี่ แล้วก็ไม่เลยว่าฟ้ากูตกใจอยู่ดาว ไม่กูเป็นคนไวเป็นคนไวเป็นคนไวแม่งโคตรไวเลย โอเคเราอาจจะต้องวางแผนลำดับการเก็บซะหน่อยครับผมนะถ้าเก็บแบบนั้นนี่ตายรัวๆจริงอันนี้ควรจะเก็บอันสุดท้ายนะ <laughs> เออถ้าเกิดว่าเราเก็บแล้วต้องออกจริงอันนี้ควรเก็บอันสุดท้าย พอจะเอานะไว้อันสุดท้ายก็ได้ตรงนู้นเนี่ยแล้วก็รีบวิ่งออกประตูถ้าทัน เนี่ยตอนแรกมันก็เดินนะอย่างช้าสักพักแม่งวิ่งสี่คูณร้อยมาสะดุ้งเฮือก ไปแล้วผมจะ speedrun แล้ว ตายบ่อยเกินแล้ว นี่ไงมาอย่างไวโอเค เก็บเหลืออันสุดท้ายแล้วผมนะรอบมานี้กัน มาอย่างโอเคมาแล้วแล้วผมไปตรงนู้น แล้วเก็บเลยแม่จะมาทันแล้วก็อันสุดท้ายก็ วู้มันวิ่งมาแล้วกูออกไปแล้ว ออกไม่ได้อ่ะอ่ะ อ่ะ อ๋อได้แล้วใช่ไหมอ๋อ ก็คือตัวอักษร R L B A R L B A ทุย A L B A กูมึนไหมเนี่ยวันนี้ A L B A ครับผมนะอ่านว่าอัลบ้า เอาที่ไหนไม่รู้บ้าผมทุย หรืออัลบั้มเปล่าวะ เออถ้ามี M อีกตัวเป็นอัลบั้มอัลบั้มรูปอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าก็จบแล้วนี่ retry ไหมไม่ quit เลยเอามีแค่นี้แหละเกมอ้าวแล้วก็หลุดออกไปเลย เกมมาเล่นง่ายแท้เนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปผมนะเป็นตัว demo เนี่ยผมเปิดเข้ามาก็อยู่นี่เหมือนเดิมผมนะเออเนี่ย ถ้างั้นเราลองเก็บอันนี้อันสุดท้ายไหมมันได้ปะคือมันล่อไงว่าขึ้นมาเป็นตัวกด E ให้เรากดแต่เราไม่ต้องกดก็ได้นะ ก็อย่างผมบอกไปถ้าเกิดว่าตอนสุดท้ายจะออกตรงนี้ก็อันนี้ไว้อันสุดท้ายจะดีสุดป่ะ โอเคมันก็ไปแหละ มีคนเมานอนตายอยู่ด้วยนอนหลับไม่ถึงตายมันวิ่งตามมาแล้วเคล มันวาร์ปมาบอกตอนเก็บเก็บไปสักพักแม่งมาอยู่ใกล้เกินตอนแรกมันอยู่สักไกลเก็บเก็บไปสักพักแม่งเริ่มมาใกล้ เนี่ยเก็บสามอันแล้วเก็บอันสุดท้ายตรงนี้แล้วก็ออกเลยมันจะวิ่งทันไหม วิ่งวิ่งวิ่งไม่ทันหรอกโอ้ยแง่ว เย่ <laughs> บอกแล้วอันเนี้ยควรจะเก็บอันสุดท้ายถูกแล้วผมนะแม่ มันขึ้นมาบอกวิธีเราตอนแรกให้เราล่อ เออล่อให้เรากดแต่แรกจะได้เอาอันอื่นอันสุดท้าย ถ้าอันอื่นอันสุดท้ายนี่วิ่งหนียังไงก็ไม่ทันนะแม่งวิ่งอย่างไวเลย ตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ใกล้ๆประตูถึงจะพอหนีรอด ไม่งั้นมันจะวิ่งไกลไปอะไรแบบนี้เออ ก็ไปมีตู้ล็อกเกอร์อืม เก็บอะไรได้ไหม Help me มีเลือดเขียนว่า Help me ตรงกำแพง เพื่อไปมีรูปนี่รูปไข่วะเนี่ย มันเริ่มเดินไวขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ I อะไรเนี่ย I Q U เหรออืม แล้วก็มีมือใครไม่รู้ผมนะยี <laughs> มีโถส้วม ไปตัวละครเราก้มลงมองไม่เห็นตัวละครเราตัวละครเราเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เนี่ย อันนี้บางครั้งก็ตาดีบางครั้งก็ตาไม่ดีนะถ้าเกิดเก็บอันสุดท้ายปุ๊บแม่งวิ่งมาหาเราไม่ว่ายังไงก็ตามที ก็ไปมีหน้าต่างแต่หน้าต่างมองไปก็ไม่เห็นอะไรเนาะ ไปแล้วนะ บายยีมารอบนี้ลองวิ่งวิ่งสู้กับไอ้นี่ตอนวิ่งมันจะเป็นไปได้ไหมวู้ วู้บิดบิดบิดโอ้โอ้ เริ่มติดถ้าไม่ติดนี่จุกไหวนะเว้ย ฉันอยู่ข้างหลังนายเห็นอยู่ เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ติดนี่จุกได้นะโห อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังฮึบ จุกบิดจุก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  มันไวเกินว่ะความเร็วมันมากกว่าเรายังไงก็ตามที เคลเคลโอ้ยเคลดอก โอเคยอมแพ้ผมนะยังไงก็หนีแม่งไม่ได้อะแม่งไวตอนที่แม่งวิ่งปุ๊บคือยังไงก็หนีไม่ทันต้องไปอยู่ใกล้ประตูทันถึงรอดเคล แต่ก็โอเควันนั้นคือการเล่นแฟนเกม Poppy Playtime จะบอกว่า Poppy Playtime ก็เล่นแต่เจอไอตัวฟ้าเนาะ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะอยากผมเล่นแฟนเกมหรือเล่นเกมอะไรก็ที่คอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิวเพิ่งจะเห็นนะผมนะเค้กนี่มันอะไรวะเนี่ย